เอวต้อง
ท่าไหนนะคะ
ซ้าย
acting เป็นเลิศอ่ะ
บิด บิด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 
ได้มา
บิด
เยี่ยมเลย
พี่
ลา
เออ มันมาตอนนี้
ลา
ลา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 
ลา
ใครไม่ยกคือกลัวผัวนะ ถือว่ากลัว
ไม่แล้ววันจริงใครเต้นนำ
ไอ้เป็น
สองสามคนเดี๋ยวจะมีจอมีจอ
ต่อไป ท่าปั่นสวนหมอกก้มตัวลงเตรียม
เออ ครับท่านี้นะครับ
ยกขาขึ้นสูง
ทักษะนะครับการปั่นจักรยาน
ซ้าย
เพลงนี้เลยครับพี่
ขวา
เออ
เพลงนี้เลยครับ
สั่นสั่นสั่น
โอ้ใครไม่ได้ก็โยกไป
เป็นหัวเลย
เออ
ลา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 
ลาลาลา
ลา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 
เอา
ลา
อ้าว
แล้วหมดเดียว
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วม
อ่าขอบคุณแล้วจบแล้ว
ในวันนี้
เออ
ยังไงก็อย่าลืม
เยี่ยมเยี่ยม
ไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วย
อ้าวจะกลับบ้านนะครับ
พี่ต้นพูดแทรกไปด้วยได้ตอนแสดง
ขอเสียงคนไม่มีเมียน้อย พวกนี้จะเบานะครับเพราะว่าจริงๆมีครับ